สวัสดีค่ะ ก็เจอเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ราชินีดาบเข้มแข็งมุ่งมั่นนะคะ แกร่งนะคะ อดทน รับผิดชอบสิ่งต่างๆ คนวันอาทิตย์ทำได้ดีนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ หกไม้เท้าการงานยังไปได้เรื่อยๆนะคะ หรือใครที่รองานอยู่นะคะ ก็จะได้ได้รับข่าวดีนะคะ The Hierophant นะคะ สติปัญญาไหวพริบนะคะ ช่วงนี้นะคะ การเรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงาน หรือการเรียนการศึกษานะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ทำได้ดีนะคะ เข้าใจอะไรที่มากขึ้นนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตา ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน ใครบางคนนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับวัดนะคะ การทำบุญ การให้ทาน การบริจาคทานได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือบางคนก็เกี่ยวข้องกับการบวชนะคะ การปฏิบัติธรรมนะคะ สวดมนต์ไหว้พระนะคะ ราชินีเหรียญด้านของการเงินนะคะ มีโอกาสได้เป็นได้รับโชคนะคะ รับเงินก้อนใหญ่นะคะ บางคนได้จากผู้หญิงผิวขาวนะคะ จะนำความสำเร็จมาให้ การค้าการขายนะคะ จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ หรือว่าใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ กู้แบงก์กู้ธนาคารจะประสบผลสำเร็จนะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะให้โชค ส่วนเลขโรมันนะคะ จากไพ่ยิปซีหมายเลขศูนย์หกห้าศูนย์นะคะ ศูนย์หกห้าศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์เป็นอย่างไร คนวันจันทร์นะคะ แปดถ้วยนะคะ ตื่นเช้านอนดึกนะคะ ช่วงนี้นะคะ พักผ่อนน้อยนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวกับการงานก็ได้นะคะ ทำงานดึกดึกดื่นดื่นมืดค่ำได้ด้วย การเดินทางนะคะ ทั้งกลางวันกลางคืน ช่วงนี้มีดวงเดินทางด้วยนะคะ ใครที่ต้องอ่าเดินทางกลางคืนนะคะ ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ระวังความดันไมเกรนนะคะ วิงเวียนศีรษะพวกนี้นะคะ มึนๆงงๆนะคะนะเขาเรียกว่าต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เจ้าชายถ้วยนะคะ จะทำอะไรในช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะมีความละเอียดมีความรอบคอบมากขึ้นหรือบางคนนะคะสติปัญญานะคะนะค่อนข้างจะรอบคอบมากขึ้นหรือมีโอกาสเดินทางไปวัดไปปฏิบัติธรรมนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะจะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารนะคะแต่เป็นข่าวดีนะคะ The Magician สติปัญญาไหวพริบช่วงนี้ความละเอียดความรอบคอบคนวันจันทร์นะคะเขาเรียกว่า ได้ดีนะคะบางคนกำลังคิดอยากจะเริ่มงานใหม่ๆหรือต่อยอดธุรกิจนะคะมีงานประจำอยู่แล้วนะคะทำงานควบคู่สองอย่างสามอย่างนะคะทำได้นะคะบางคนอยากจะผันตัวมาเป็นพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์นะคะหรืออยากจะผันตัวมาเป็นหมอดูนะคะ sixth sense แม่นยำฝันแม่นด้วยนะในช่วงนี้นะคะนะเขาเรียกว่า ทุกอย่างนะคะที่เราคิดอยากจะเริ่มต้นเกี่ยวกับการงานนะคะสามารถทำได้นะคะเขาเรียกว่าจะได้ดีนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับนักเป็นนักพูดเป็นนักวิชาการเป็นนัก present ช่วงนี้นะคะต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรให้ใครฟังนะคะ จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะประสบผลสำเร็จนะคะการค้าการขายลูกค้าเข้ามาตลอดช่วงนี้นะคะลูกค้าไม่ หายไปไหนนะคะลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนเข้ามาอุดหนุนตลอดนะคะนะเขาเรียกว่าคำพูดมีเสน่ห์นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารนะคะคนโสดนะคะมีโอกาส มีแม่สื่อแม่ชักนะคะบางคน ชักชักจูงหรือแนะนำให้รู้จักหรือบางคนมีโอกาสเจอกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะหมายเลขโทรศัพท์นะคะจะให้โชคส่วนเลขโรมันจากไพ่ยิปซีมีเลขแปดศูนย์หนึ่งสามนะคะ แปดศูนย์หนึ่งสามนะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะหกไม้เท้านะคะ หกถ้วย คิงเหรียญการเงินดีมากนะคะการเงินการงานนะคะความรักนะคะช่วงนี้นะคะใครที่รองานอยู่นะคะจะได้รับข่าวดีนะคะการงานแจมตลาดได้ดีนะคะด้านของการเงินนะคะจะได้รับโชคเป็นเงินก้อนนะคะบางคนวันนี้อาจจะมีงานใหญ่เข้ามาหรือว่าช่วงนี้นะคะจะมีงานใหญ่เข้ามาเรียกว่าจะมีโอกาสได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะบางคนนะคะใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะประสบผลสำเร็จนะคะมีโอกาสเดินทางไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราเคยไปมาแล้วอาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือบางคนกลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะไปพบ บุตรหลานบริวารนะคะญาติพี่น้องนะคะได้ด้วยนะคะจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆมิตรใหม่ๆนะคะด้านของความรักนะคะใครที่โกรธกันมาก่อนหน้านี้จะได้กลับมาพูดมาคุยมา ยูเทิร์น return กันใหม่นะคะด้วยอิทธิพลของหกถ้วยสองถ้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะบางคนอายุห่างกันหลายๆปีได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความโชคลาภนะคะหมายเลขสมุดเงินเก็บธนาคารนะคะจะให้โชคส่วนเลขโรมันจากไพ่ยิปซีมีเลขหกหกศูนย์สองนะคะ หกหกศูนย์สองนะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะเป็นอย่างไรคนวันพุธสี่เหรียญช่วงนี้การเงินนะคะรู้จักคุณค่าของการเงินมากๆนะคะเขาเรียกว่าประหยัดมัธยัสถ์นะคะทั้งเหยียบทั้งกอดนะคะหรือบางคนการเงินช่วงนี้อาจจะตึงตึงมือได้ด้วยนะคะแต่ยังไงเราก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะนะบางคนก็เรียกว่ารู้จักค่าของเงินนะคะ ราชินีเหรียญนะคะจะมีเม็ดเงินเข้ามาด้วยนะคะ เขาเรียกว่าบางคนเป็นเงินก้อนนะคะผู้หญิงผิวขาว นะคะหรือว่าจะอาจจะนำความสำเร็จมาให้เรานะคะการค้าการขายช่วงนี้นะคะจะมีเม็ดเงินเข้ามาบางคนใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะแปดดาบนะคะว้าวุ่นสับสนตกอยู่ในภวังค์นะคะคิดในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะคิดวกไปวนมานะคะเขาเรียกว่า คิดมากนะคะคิดเยอะได้ด้วยนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะจินตนาการไปเรื่อยคิดไปเรื่อยเขาเรียกว่า คนที่อยู่ในช่วงของการ จินตนาการช่างฝันนะคะโปรเจกต์นะคะคิดไป สิ่งนั้นคิดในสิ่งนี้นะคะอยากทำสิ่งนั้นอยากได้สิ่งนี้นะคะเขาเรียกว่าความจินตนาการได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ เกี่ยวข้องกับปวดตามเนื้อตามตัวนะคะบางคนปวดหัวไมเกรนบางคนสายตานะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขโรมันจากไพ่ยิปซีมีเลขสี่ศูนย์แปดเจ็ดนะคะสี่ศูนย์แปดเจ็ดนะคะ คนวันพฤหัส หกถ้วยเกี่ยวข้องกับลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนกลับมาช่วงนี้นะคะมักจะเกี่ยวข้องกับสิ่งเก่าๆสถานที่เก่าๆเพื่อนเก่าๆลูกค้าเก่าๆนะคะนะมีโอกาสได้กลับไปในสถานที่เก่าๆเดิมๆที่เราเคยไปมาแล้วนะคะอาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะใครทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวนะคะช่วงนี้ลูกค้า ไม่เงียบเหงานะคะจะมีลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะสามถ้วยนะคะเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันเกี่ยวข้องกับหมู่คนนะคะเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนเยอะๆนะคะบางคนอาจจะได้รับข่าวได้รับคำเชิญไปร่วมงานเลี้ยงเฉลิมฉลองนะคะสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะนัดเจอนัดเจอเพื่อนร่วมเรียนเพื่อนสมัยเรียนได้ด้วยเหมือนกันนะคะห้าดาบนะคะ ห้าดาบขึ้นมานะคะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มวันนี้นะคะขอ อ่าอย่าอย่าใจร้อนนะคะมีเขาเรียกว่ามีโอกาสมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้หรือว่าการงานที่โดนขัดแข้งขัดขาได้นะคะขอให้เราเงียบนะคะทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ Tower ห้าดาบอึดอัด นะคะในเรื่องของการงานนะคะโดดเด่นเรื่องงานก็เรียกว่าอึดอัดนะคะอยากเปลี่ยนงานอยากออกงานอยากย้ายงานนะคะบางคนโดนกดดันจากเพื่อนร่วมงานโดนกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ จากการงานแบบกระทันหันนะคะจุดหักเหได้ด้วยนะคะหางานใหม่ก่อนนะคะแล้วก็ ถ้าจะตัดสินใจออกนะคะนะแต่สำหรับใครบางคนก็เรียกว่ามีโอกาสปุ๊บปั๊บเปลี่ยนแปลง แบบไม่ได้วางแผนได้ด้วยนะคะ นะระวังเกี่ยวข้องกับ อุบัติเหตุนะคะเล็กใหญ่ต้องไม่ประมาทนะคะมี Tower ขึ้นมานะคะนะการก็เรียกว่า มีโอกาสเกี่ยวข้องกับการเสียเงินนะคะนะบางคนเกี่ยวข้องกับ ซ่อมแซมปรับปรุงก็ได้นะคะหรือว่า เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะหมอนัดอยู่หรือเปล่านะคะตรวจเช็คสุขภาพก็ได้ด้วยนะคะบางคนอาจจะมีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยหรือว่างานอวมงคลนะคะในด้านของการเงินนะคะซ่อมแซมโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะ สุขภาพนะคะของคนวันพฤหัสช่วงนี้นะคะทานน้ำน้อยนะคะระวังระบบร้อนในระวังของ สูงสูงตกตกหล่นตกใส่ได้ด้วยนะคะอย่าไปอยู่ในสถานที่ก่อสร้างนะคะ ส่วนใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับประเภทก่อสร้างทุบขุดเจาะนะคะ บางคนมีโอกาสได้โครงการใหญ่ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะใครที่โกรธกันเคืองกันมาก่อนหน้านี้จะได้กลับมาพูดมาคุยมายูเทิร์น return กันใหม่นะคะนะต้องลดทิฐิลงนะคะใครบางคนก็ทิฐิสูงนะคะเขาเรียกว่าห้าดาบนี่ทิฐิสูงมากนะคะอีโก้สูงนะคะถ้าไม่ แฟนไม่ง้อก่อนก็จะค่อนข้างจะดื้อนะคะค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าเอาแต่ใจนะคะลดลงมานะคะจะมีโอกาสได้กลับมาพูดมาคุยมา ยูเทิร์น return กันใหม่นะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะจะพบคนถูกใจเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ โชคลาภนะคะ เลขโรมันจากไพ่ยิปซีมีเลขหกสามห้าหกนะคะหกสามห้าหกนะคะ ต่อไปนะคะคนศุกร์ คนวันศุกร์นะโอ้โห The Death คนวันศุกร์ นะคะ The Death ขึ้นมาเป็น center เลยนะคะเขาเรียกว่าใครบางคนเครียดเครียดเกี่ยวกับเรื่องของ ปัญหาบางสิ่งบางอย่าง บางคนเครียดเกี่ยวกับด้านของการงาน หรือว่าเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะนะ The Death ขึ้นมานะคะ ต้องระวังเขาเรียกว่าโรคเครียดนะคะ ความคิดมากคิดเยอะนะคะ The Lover นะคะ เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากสี่ถ้วยนะคะสี่ถ้วย The Death นะคะ Devil นะคะ ด้านของการงานนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครว่างงานตกงานนะคะ Devil นะคะเขาเรียกว่าอยากได้งานนะคะนะอยาก ได้เงินนะคะ อยาก ได้ในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังไว้นะคะ Devil ก็เรียกว่าเป็นไพ่แห่งกิเลสนะคะนะใครที่รองานอยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็อยากได้ในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังนะคะ การงานที่ใครที่ทำอยู่แล้วนะคะ วันนี้การงานอาจจะไม่ได้ราบรื่นอย่างที่เราคิดอย่างที่เราหวังนะคะ มักจะโดนเอารัดเอาเปรียบนะคะ จากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมนะคะสี่ถ้วยไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจนะคะเซ็งเบื่อนะคะ ช่วงนี้นะคะ นะปัญหาเข้ามาให้เราต้องก็เรียกว่าอยากอยู่คนเดียวอยากนั่งคนเดียวไม่อยากพูดกับใครนะคะสำหรับใคร บางคนนะคะ มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรกลางค่ำกลางคืนนะคะ ใครบางคนเซ็งๆเบื่อเบื่ออยากริ่งอยากดื่มอยากเที่ยวนะคะ ก็ ถ้ามีอาการมึนเมาขึ้นมาก็ต้องระวังอารมณ์ของตัวเองนะคะ Devil the Death นะคะ ถ้าเมาอาการเมาขึ้นมา อารมณ์ก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ค่อนข้างจะรุนแรงด้วยนะคะ มีโอกาสมีปัญหานะคะ Devil นะคะ ต้องระวังนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาหลอกลวงเราได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนนะคะนะบางคนโดนเอารัดเอาเปรียบจากเรื่องของ การเงินนะคะนะใครที่มา หยิบยืมการเงินนะคะ มีโอกาสโดนโกงนะคะ หรือถ้าเราไปหยิบยืมการเงินคนอื่น ก็มีโอกาสโดนเอารัดเอาเปรียบ เรียกว่าต้องเสียส่วนต่างที่มันมากกว่าได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือมาในรูปแบบ แก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าอะไรเราก็ต้องรอบคอบนะคะนะ Devil ไว้ใจไม่ได้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักช่วงนี้นะคะ มักจะก็เรียกว่าคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ มักจะมีคนเข้ามา แทรกนะคะเขาเรียกว่ากิ๊กกักรักแทรกซ้อนได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสพบคนถูกใจนะคะ บางคนเจอกันในสถานที่อโคจรกลางค่ำกลางคืนนะคะ นะก็ต้องระวังอาจจะโดนหลอกลวงได้ อาจจะโดนเขาเรียกว่ามีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วก็บอกเราว่าเป็นโสดได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะบางคนเพิ่งเจอเพิ่งเจออยู่ในห้วงของความรักนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะ รายจ่ายเยอะนะคะ นะนนเขาเรียกว่ารายจ่ายที่มักจะหมดไปกับกิเลสของตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ คุณผู้หญิงนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับมดลูกนะคะ ประจำเดือนมาไม่เป็นเวล่ำเวลานะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนวันศุกร์นะคะ ต้องต้องอย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งตัวสุดท้ายไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันเขาเรียกว่ามันจะไม่ได้ดั่งใจนะคะ มันมีโอกาสเฉียดได้นะคะ ส่วนเลขโรมันนะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลขสามหกสี่ ห้านะคะสามหกสี่ห้านะคะ คนวันเสาร์นะคะ Judgment คำพิพากษานะคะ เทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะนะช่วงนี้เขาเรียกว่าจะหลุดพ้นจากความทุกข์ หลุดพ้นจากความเครียดนะคะ หลุดพ้นจากความทุกข์ใจทรมานใจนะคะ บางคนนะคะรอบคอบกับการใช้ชีวิตมากขึ้น หรือเรียกว่าปรงปรงกับชีวิตนะคะ อดีตที่ผ่านมาสอนอะไรมามากมายนะคะทำให้คนวันเสาร์รอบคอบมากกว่าเดิมนะคะ เจ้าชายเหรียญจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะนะก็เรียกว่ามีโอกาสได้งานแบบกระทันหัน มีโอกาสได้งานแบบคาดไม่ถึงนะคะ ใครที่รองานอยู่นะคะ รวมทั้งจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะ เจ็ดไม้เท้าชัยชนะนะคะนะการงานนะคะ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ นะใครที่ยังไม่ได้สมัครไว้นะคะ ก็ ต้องใช้ความขยันใช้ความกระตือรือร้นหน่อยนะคะ แล้วก็จะได้รับข่าวดีนะคะ เรียกว่า มีโอกาสได้งานนะคะ คิงดาบนะคะ ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะนะเขาเรียกว่าความมุ่งมั่น ความเข้มแข็ง ความแกร่งนะคะ ความอดทนนะคะ ความรับผิดชอบสิ่งต่างๆ คนวันเสาร์ทำได้ดีนะคะ นะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของความรับผิดชอบเกี่ยวกับ เรื่องในครอบครัวนะคะ หรือ หรือปัญหาที่เข้ามานะคะ คนวันเสาร์นะคะ แก้ไขได้นะคะ ช่วย ขอโทษค่ะ ส่วน ทางด้านของความรักนะคะ มีโอกาสพบรักพบคนถูกอกถูกใจนะคะ แบบเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บส่วนใครที่มีคู่ครองอยู่แล้ว มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์แบบปุ๊บปั๊บด้วยเหมือนกันนะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขบัตรประชาชนนะคะสามตัวหน้าสามตัวหลังนะคะ เสี่ยงทิ้งไว้นะคะ จะให้โชค ส่วนเลขโรมันจากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์นะคะศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วกับคำทำนาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ